สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันครับ ช่องอีสานพาไปเบิ่งครับโดยผมนายเพชรอ้วนครับพี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปใส่ตุ่มกุ้งครับพี่น้องครับไปครับไปเบิ่งวิธีการใส่กันได้เลยครับพี่น้องเยี่ยมครับไปครับ14หลังครับพี่น้อง เบิ่งผลงานกันครับ ผลงานของ14หลังครับพี่น้องครับ โอ้ยกุ้งพุ่นนะครับ กุ้งสดๆตัวใสๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องก่อนเฮาสิไปดักเฮากลับมาใส่ เหยื่อมันซะก่อนนะครับมาเปลี่ยนเหยื่อมันก่อนครับพี่น้อง ด้วยหัวอาหารปลาดุกนะครับพี่น้องใส่หัวอาหารปลาดุกครับไปครับไปเบิ้งครับ นี่นะครับตุ้มครับพี่น้อง ตุ้มครับ ใส่หัวอาหารปลาดุกนะครับ หัวอาหารปลาดุกครับพี่น้องครับ ยางละช้อนครับถุงละซ้อนครับพี่น้องครับถุงละซ้อนละซ้อนนะครับ ถุงละซ้อนนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ถุงละซ้อนครับ หัวอาหารปลาดุกครับพี่น้องเขาสิเอาไปดักมื้อนี้ด้วยหัวอาหารปลาดุกครับ แล้วเขาก็มาเสียบลงไว้ในตุ่มนะครับพี่น้อง ชาบ ให้มันหอยตุ้งเต้งตุ้งเต้งอะครับพี่น้องชิบ หลังที่หนึ่งเสร็จแล้วครับ มาหลังที่สองครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาดักกุ้งกันครับ เสร็จไปหนึ่งหลังครับ มาใส่หลังที่สองกันครับน้อง มาใส่หลังที่สามกันครับ หวัดดีครับพี่น้องครับ หวัดดีกันตอนเช้าๆครับมื้อนี้ก็มา ยามตุ้มกุ้งกันครับเฮามาดักไว้แต่แรงวานนี่เนาะครับพี่น้องครับไปครับไปยามตุ้มกุ้งกันครับ หลังนี้ตุกุ้งเขาอยู่ครับ หลังนี้ตุ้มเขาอยู่ครับจังไปเทเบิ่งเนาะครับพี่น้องครับ เทใส่กระตาเบิ่งครับ มาพี่น้องเขามายามหลังที่3ที่4กันครับ มาเบิ่งดังนี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับมาเบิ่งหลังนี่ เป็นจังไหนน้อหลังนี่ อ้าวหลังนี้บ่เข้าปานใดครับพี่น้อง อยู่ใกล้กันโพดบ่ หลังนี้เด้ครับพี่น้อง มาเบิ่งดังนี่กันครับมาเบิ่งหลังนี่กันครับ โอ้หลังนี้ได้อยู่เว้ย กุ้งมันอยู่เลาะเทิงๆที่ครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง หลังนี้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวจังเฮาจังไปเทครับ คันเบิ่งยังสิก็บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับกุ้งอยู่ในนี่ครับ มาพี่น้องครับมาเบิ่งหลังสุดท้ายกันครับ เป็นจังไดเนาะผลงานหลังสุดท้ายนี่เนาะ สุดท้าย โอ้ได้อยู่หลังสุดท้าย ได้อยู่ครับหลังสุดท้ายน้อง หลังสุดท้ายกับเขาอยู่ครับ หลังสุดท้ายเขาอยู่ครับครับกุ้งครับ ไปเฮาก็ไปเทกันเบิ้งครับพี่น้องครับไปเทลงกระตาเนาะครับ สาม น้อง ผลงาน7หลังครับพี่น้อง ผลงาน7หลังครับ ตุ่มทั้งหมด15หลังครับพี่น้อง14 15หลังนี่แหละ อันนี้7หลังนะครับ8 9 4 4 22 23 3 4 ได้พี่น้อง 14หลังครับพี่น้อง เบิ่งผลงานกันครับ ผลงานของ14หลังครับพี่น้องครับ โอ้ยกุ้งพุ่นนะครับ กุ้งสดๆตัวใสๆครับพี่น้อง ได้ต่ำหนึ่งเลยละครับกุ้งกับบ่เขาปันใด พอได้กินเศร้าครับพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้น บกก้อยกระตำครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับได้เวลา กลับบ้านของเฮาแล้วครับยำ ตุ้มกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับที่เฮามาดักไว้เมื่อวานนี้นะครับ ไปครับพี่น้องกลับบ้านครับผม ครับพี่น้องกลับมาเบิ่งผลงานตุ้ม14หลังครับพี่น้องครับ เป็นไดครับกุ้งเป็นได กุ้งตัวงามๆเป็นไดได้แมงขี้เต่าพร้อมครับพี่น้อง ผลงานของมื้อนี้นะครับการดักกุ้งครับพี่น้องครับ ได้บ่หลายปานใดครับแต่ว่า กะได้อยู่นะครับ เอาไปก้อยกุ้งเต้นหรือตำ ส้มๆครับพี่น้องตำใส่บักกอกครับกุ้งนะครับ ไปครับถึงเวลากลับบ้านของเฮาแล้วครับพี่น้องครับกลับบ้านกันครับ ครับพี่น้องครับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับ ครับพี่น้องผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะครับ ใต้คลิปครับพี่น้อง คำว่าติดตามครับกดปิ้งทีนึงก็เป็นการติดตามแล้วครับแล้วก็กดกระดิ่งอีกรอบหนึ่งครับปิ้งปิ้งนะครับ ครับมื้อนี้ช่องอีสานพาไปเบิ่งครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับไปก่อนครับ